สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขผู้สุขคนซ้ำไม่ดีพี่น้องฝั่งลาว ช่างอ้อม Official ครับ พอกันเสาร์วันที่ สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง พอกันช่วงเช้าๆพี่น้อง นะครับพามาเบิงป่าแตงโมพาเบิงแตงโมพี่น้อง หลังจากปลูกได้ หนึ่งเดือนอีกสิบสามวันนะพี่น้อง นะครับหนึ่งเดือนสิบสามวันแล้ว นะครับว่า แตงโม ที่ตัดแหนงขัด ลูกแล้ว เป็นอย่างไรครับพี่น้องมือนี้พามาเบิงครับไปผมพาเลาะเบิงครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มเป็นหน่วยได้พี่น้องนี่คือหน่วยสีเอาไว้แล้วพี่น้องนี่ครับ นี่มากมือนี้คือที่เอาไว้ครับ ว่ามากถ้าว่าเอาเห็นว่าบ่งามเขาตัดออกเลยพี่น้องจะไปจงไว้นะครับนี่อันนี้ ตัดออกเลยครับบ่งาม นะครับ ไปแล้วครับนี่ ที่คัดไว้ครับนี่ครับ เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่กว่ากำปั้นแล้ว นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับนะครับ คือหมากที่สิเอาไว้ครับ พี่น้อง หมากที่สิเอาไว้ครับ หมากใหญ่แล้วพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับแตงโม ปลูกได้ หนึ่งเดือนกับอีกสิบสามวันแหละพี่น้องว่าไปหอดใสแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องหมากง่ายแล้ว นะครับ อู้นครับพี่น้องหมากมันนะครับ นี่คือหมากขัดไว้แล้วพี่น้องแต่ว่ายัง บ่ฮู้นะครับว่าสิได้เอาบ่นะครับคือเอาไว้ครับ หมากพวกนี้คือเอาไว้ครับกำลังไง นะครับพี่น้อง ใหญ่กว่ากำปั้นนะครับเนี่ย นะครับ คือเอาไว้ครับต้องได้เลือกอีกเที่ยนึงครับพี่น้องสำหรับหมากที่เสียว นะครับมื้อนี้ปล่อยมันใหญ่ ใหญ่แล้วก็ ต้องมาขัดอีกละพี่น้อง ต้องมาขัดอีกคือเก่า นะครับขัดหมากคือเก่าละพี่น้องอันนี้หมากบางงามตัดออกกันครับ ปั๊บนี่ นี่แหละครับพี่น้องนี่หมากมันนี่คือที่เอาไว้ได้พี่น้องนี่ เอาไว้ถ้าขัดอีกเที่ยนึงนะพี่น้อง เอาไว้ถ้าขัดอีกเที่ยนึงครับ นี่หมากผสมบูรณ์ครับตัดออกเลย หมากบางงามพี่น้องนี่แหละครับแตงโม หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนสิบสามมื้อพี่น้อง ใหญ่เร็วป่ะครับ ใหญ่เร็วป่ะพี่น้อง ครับโอ้หมาก ครับขัดออกไปแล้วในหมากใหญ่ สำคัญนี่ผมก็ตัดออกแล้วครับตัดออกก็มีครับ ครับพี่น้อง นี่คือหมากขัดได้พี่น้องนี่ เอาไว้ขัด
ตัวใดงามก็คือเอาไว้เลยบัดนี้บ่ต้อง
นี่ นี่ครับ คือขัดลูกครับ
ซุปนั่น
คันไหนบิดเบี้ยวจังสี่ครับนี่ใหญ่ขึ้นมาท่านก็ต้องแล้วออกคือเก่าครับ เอาถิ่มกันครับปุ่นตัดถิ่มมันหน่อยได้อพี่น้อง ตัดถิ่มเนี่ยโอ้คัก ตัดถิ่มคักครับ ตัดถิ่มมันเป็นรถซาเล้งพุ่นละครับ แต่ตัดมากหน่อยมันถิ่มครับพี่น้อง เนี่ย พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ้งนะครับว่าปลูกแตงโมไปหอดไทยแล้วเนาะนี่ครับ เห็นไหมครับลูกไงแล้วพุ่นนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ โอ้ยแหนงมันกับพ่อแหนงเลยพี่น้องเบิ้ง แหนงบักยาว แหนงไหมคักขนาดวะ นะ เฮ้ย หมากเอาไว้พี่น้องเปีย นี่คือเอาไว้ได้บ่ได้ว่าสิเอาเลยได้พี่น้องหมากเอาไว้นี่คือเอาไว้ขัดได้ครับ เอาหมากไว้ขัดซื่อๆครับเพราะว่า ต้องคัดลูกที่สวยที่สุดนะครับ คัดลูกที่สวยที่สุดล่ะพี่น้องไว้ บางลูกก็ใหญ่ล่ะพี่น้องกูนะโอ้ยลูกนี่ นะพี่น้องเห็นไหมครับ ไก่สุกก็ได้นี่ครับนี่ไก่สุกแล้ว นี่แหละครับประมาณสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้องก็ได้ เก็บเลยล่ะครับเนี่ย คือพาพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้ง แตงโมหนึ่งเดือนได้ขนาดไหนแล้วนะครับ เอาอันนี้ ยอดมันคือขาดมันสิวะ โอ้ย ต้นนี้ยอดมันคือเป็นจังซี่วะ อืมนี่พี่น้อง หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนสิบสามมื้อครับพี่น้อง ใหญ่เร็วอยู่พี่น้องถือว่า ใหญ่เร็วครับ ครับ นี่แหละพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ้งเลย นะครับเป็นทุกแถวครับเอาไว้ทุกแถวล่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมไม่ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปครับพาพี่น้องมาอัปเดตป่าแตงโมพี่น้องยามมื้อเช้า ของวันที่สามครับปูนพอวัดเรา ไปหาตัดแหนงอยู่ครับ ตัดแหนงถึงตัดหน่วยพร้อมมากหน่อยมันล่ะพี่น้อง นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน นะครับ แตงโม ว่าปลูกง่ายก็ง่ายครับว่ายากก็ยากครับมันอยู่ที่การเข้าใจดูแลครับ อยู่ที่การ เข้าใจดูแลนะครับแตงโม นะครับอันนี้ก็คือเอาไว้แหละพี่น้อง เครือไหนสั่นก็ต้องเอาไว้แต่ต้นครับถ้าเครือไหนสมบูรณ์ยาวเนี่ยก็ เอาไว้ตั้งแต่คอที่สิบเอ็ดขึ้นไปเลยครับ พี่น้อง ข้าวเดี๋ยวเจาะจดกันแล้วครับ ยอดจดกันแล้วย่างไม่ได้แล้วพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้ง แตงโมครับ ความสวยงามครับ น้ำก็ไม่ค่อยได้ปล่อยแล้วครับสามมือปล่อยเทีย ปล่อยนะกะทิ ลากเน่าตายครับพี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูทั้งพุ่น นี่ พี่น้อง ครับพี่น้องมาอัปเดตครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยครับ คือนี่หมากเอาไว้เมื่อไหร่ล่ะพี่น้องนี่ คือหมากเอาไว้เลยครับแต่ว่าต้องได้คัดอีกครับ ฝั่งไหนเฮ้ยท่านตัดท่านฝั่งนี้ตัดไปเฮ้ย อ่ะพอวัดสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะพอกันยังมาเศร้าเนาะ
ยามเช้ามื้อนี้แต่เฮาก็จะได้มา ตัดแหนงออกเพื่อที่ไว้จะเลือกหมาก
ไม่ นี่ตัด
ครับ
ตัดแหนงเลือกหมากกันเนาะบัดนี้เนาะ
หมากแบบนี้เฮาก็ต้องเอาออก
อันนี้ครับเป็นว่าหมากขี้ไล่อย่างสิครับ
เพราะว่าแม่นเฮาจงไว้สามสี่หมากก่อนเฮาสิคัดนี่หมากใดบ่ดีก็คือเอาออกหมากใดที่สมบูรณ์แบบคือเอาไว้หมากเดียวบัดนี้ครับ
ครับ
ที่สิตัดทิ่มอีกรอบนึง
เรียกตัดดีนะครับหมากง่ายเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบื้องที่แรกกัน ครับเนี่ยก็ว่าใหญ่แล้วว่านั่นแล้วก็ ถือว่ายังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้พี่น้องต้องได้ตัดถิ่มคือเก่าเด้ นะครับต้องได้ตัดถิ่มคือเก่า นะครับเพราะว่าหยังว่าเตี้ย ที่ขัดเอาแต่หมากงามๆนะพี่น้อง ขัดเอาหมากงามอย่างเดียวเลยครับ ขัดเอาหมากงามอย่างเดียวตัดหมากเนี่ยก่อนครับ ปั๊บเนี่ย แตงโมเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่ข้อที่สามขึ้นไปได้อพี่น้อง สามห้านะครับ สามห้า พี่น้อง นี่แหละมาหาตัดแหนงสิละพี่น้องออก ถ้าพวกซ้ำได้เลือก ซ้ำได้เลือกหน่วยมันครับต้องรอให้มัน หมากใหญ่ก่อน หน่วยใหญ่ นะครับที่ได้ เลือกหน่วยเลือกหมากมันครับพี่น้อง นี่ครับนี่ก็ตัดหน่วยใหญ่ทิมแล้วเหลือแต่หน่วยน้อยได้พี่น้องนี่ คือเอาไว้เลือกแล้ว หมากนี่คือเอาไว้เลือกแล้วพี่น้องนี่ คือหมากหมากเอาไว้เลือกเลยพี่น้อง นะครับ แล้วนี่ก็ ให้ ฮอร์โมนทางใบอย่างเดียวพี่น้อง ไม่ได้ ใช้สารกระตุ้น หยังครับ ใช้ฮอร์โมนทางใบอย่างเดียวครับ <coughs> ให้อาหารทางใบครับ นะครับ บ่ใช้ปุ๋ยเคมีครับ ตอนนี้คือให้อาหารทางใบอย่างเดียวครับ หมากติดนี่ก็บ่แม่นว่าสิ ได้เอาเลยได้พี่น้องต้องได้เลือกคือเก่า นะครับ <coughs> พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ้งพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งครับว่าแตงโม หนึ่งเดือน ก็อีกสิบสามมื้อไปถึงไหนแล้วพี่น้องพี่ละครับ จักน้อยก็สิได้เก็บหมากแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับโตเร็วครับ โตเร็วใหญ่เร็ว เอาไปทำตามไปปลูก ตามได้เด้อพี่น้อง นะครับ คอมเมนต์มาถามได้ครับ การรักษาดูแลการดูแลรักษาการให้น้ำพี่น้อง ว่าเป็นจังไห้จังไดนะครับ คอมเมนต์มาถามกันมาปรึกษากันได้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปต่อไปครับ แตงโม โอ้ยนี่แหละพี่น้องเนี่ยจังสิตัดออกเด้อพี่น้อง ตัดออกเลยครับตอนนี้คือเฮาสิเอาหมากแท้ไว้แล้วหมากที่เฮาเสียวนะพี่น้อง ต้องมาหา ตัดแหนงตัดหมากขี้ลายออกพร้อมครับเพื่อเพื่อหยังวะติบ่ให้มันไปแย่งอาหารครับ บ่ให้มันไปแย่งอาหารพวกหมากดีครับเพราะว่าเป็นหมากที่เฮาสิ สิคัดแล้วนะครับ หมากหน่อยๆมื้อนี้ที่เฮาตัดบ่หมดเฮาก็มาเล็มออกคือเก่าอะพี่น้อง เล็มออกให้หมดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับ แตงโมนี่แหละพี่น้องพอกันตอนเช้า วันที่ สามมกราคมนะครับโอ้สามกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้อง พาพี่น้องมาลุยป่าแตงโมคือเก่า นะครับมาอัปเดตแตงโมนะครับมาเสียเอาไว้ นี่ครับ นะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ